วง Wisdom
Every day, every time, everything ทำให้เหงา Yeah, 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 yeah. Cause it's all, cause my mind, cause my tears ทำให้เหงา Yeah, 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 yeah. จะออกเดินไปเพื่อความรักจะออกเดินไปเจอได้ความรักชั่วโมงท้องฟ้าในของแสงจันทร์ อยากเดินบนแผ่นทรายที่อยู่ใต้ฟ้าอยากลงไปทะเลทางคนโลมาหากฉลามเดินน้ำว่ายไปพร้อมฟ้า ไปคนเดียวคงเหงาหัวใจ จะไปด้วยกันไหม Today มันว่างว่างว่างมันหัวใจ จะไปด้วยกันไหม จะพาขึ้นรถไฟแห่งความรักเดินทางด้วยหัวใจ ไม่ว่าจะที่ใดพร้อมจะไป ก็แค่เธอต้องการ จะโบยบินข้ามท้องฟ้าที่แสนไกล ด้วยเครื่องบินสีรุ้งข้ามดาวหมื่นพันกลางนภา ถ้าเธอนั้นไว้ใจ ส่งมือของเธอมาแล้วไปด้วยกัน Shake it! ไปด้วยกันนี่แหละคือความรักรู้อะไรกันก็หยุดพักแค่มีเธอกับฉันนี่แหละคือภูมิคุ้มกัน มีรอยยิ้มดีๆที่รออยู่ตรงนั้นจะรีบยิ้มที่ไหนก็มีวันแดนจ้าไม่จะเหนื่อยแค่ไหนพักสักนิดแล้วกัน แต่ไปคนเดียวคงเหงาหัวใจ ไปไหนนะ กันไหม Today มันว่างว่างว่างมันหัวใจ จะไปด้วยกันไหม จะพาขึ้นรถไฟแห่งความรักนำทางด้วยหัวใจ ไม่ว่าจะที่ใดพร้อมจะไป ก็แค่เธอต้องการ โบยบินข้ามท้องฟ้าที่แสนไกล ด้วยเครื่องบินสีรุ้งข้ามดาวหมื่นพันกลางนภา ถ้าเธอนั้นไว้ใจ ส่งมือของเธอมาแล้วไปด้วยกัน นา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  นา มันว่าใจกายและหัวใจ มันว่างเกินไปจนใจวุ่นวายอยากไปพบเธอใหม่เธออยากจะไปกับฉันไหม ไปไหม ใจมันว่างว่างว่างเป็นหัวใจ จะไปด้วยกันไหม พาขึ้นรถไฟ ความรักทางด้วยหัวใจ ไม่ว่าจะที่ไหนพร้อมจะไป เพราะแค่เธอต้องการ จะปล่อยบินข้ามท้องฟ้าที่แสนไกล ด้วยเครื่องบินสีรุ้งข้ามดาวพืชพันธุ์กลางนภา ถ้าเธอนั้นไว้ใจ ส่งมือเข้ามาแล้วไปด้วยกัน นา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  นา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  นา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  นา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 
เพลงต่อไปนะคะเพลงเวลาดีๆค่ะ อ้าวเพลงต่อไปนะคะเพลงเวลาดีๆค่ะ
ช่วยคำว่ารักช่วยบอกกับฉันที ช่วยทำให้รู้ที Baby do you want to stay with me ไม่อยากจะมีใจไปสักที หากเธอไม่มีใจ Oh no no oh yeah yeah Na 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 ช่วยคำว่ารักช่วยบอกกับฉันที
อ้าว
ช่วยทำให้รู้ที Baby do you want to stay with me ไม่อยากจะมีใจไปสักที หากเธอไม่มีใจ Oh no no oh yeah yeah Na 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 ดวงชะตาพัดพาให้เราได้พบกัน เรื่องการเธอให้รักและทำให้ชั่วคราวเหมือนโลกที่ฉันเคยเจอไม่เคยสีชมพูแต่อย่างนี้ เมื่อฉันมีเธอ ฟินว่าเธอเธอเธอนั้นเข้ามาคุยกัน ยิ่งในยามใกล้ชิด My heart is breathing เหมือนทุกครั้งที่เราได้เจอภาพเหล่านั้น It's wonderful time แต่ baby เหมือนเธอต้องยังใจคง crazy เธอรีบตัดสินใจ ที่เขา ไม่ยอมเทหัวใจเพราะโลกนี้คนใจร้ายช่างมากมาย ช่วยคำว่ารักช่วยบอกกับฉันที ช่วยทำให้รู้ที Baby do you want to stay with me ไม่ต้องการจะพลามีใจไปทั้งที หากเธอไม่มีใจ Oh no no oh yeah yeah Baby no baby baby no yeah yeah baby baby no baby baby no yeah yeah baby baby no baby baby no yeah yeah baby baby no baby baby no ตั้งแต่เจอเข้ามาทัก lollipop ที่อยู่ในปากแต่เป็นกระชับสีชมพูเลยแต่ความรัก Fill up my heart make me feel ใจมันตึ้งตัก Like I'm down to the peak หล่อ wonderful เจ็บมอง ลอยเหมือนว่าห้องพักคนเลี้ยงพันแกงปากแต่ว่าเส้นไหนว่าที่ใจเธอสำนั่นล่ะอยากจะรักกันทำให้ฉันไม่รู้เจ็บรักช่วยบอกกับฉันที ช่วยทำให้รู้ที Baby do you want to stay with me ไม่ต้องการจะพลามีใจไปทั้งที หากเธอไม่มีใจ Oh no no oh yeah yeah ช่วยบอกกับเราที ช่วยให้รู้ที Baby do you want to stay with me ไม่ต้องการจะพลามีใจไปทั้งที หากเธอไม่มีใจ Oh no no oh yeah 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 baby baby no baby baby no yeah yeah oh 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 yeah yeah baby baby no baby baby no
โอเค สวัสดีค่ะ พวกเรา
Wisdom ค่ะ
จ๋า อ๋อมีจ๋าด้วย
ค่ะก็สำหรับสองเพลงที่ผ่านไปนะคะเอ้ยเออถูกแล้ว
เอ๊ะ
ถูกแล้วสำหรับสองเพลงที่พวกเราเพิ่งโชว์ไปนะคะ มีชื่อเพลงว่า
ซน
ว่างไหมว่างไหม มีชื่อเพลงว่าว่างไหมค่ะ แล้วก็เพลงที่ผ่านมาเมื่อกี้เมื่อสักครู่นี้เลย มีเพลงว่าเวลาดีๆค่ะ
อ่ะงั้นเรามานั่งตัวกันก่อนดีกว่าค่ะข้างไหนก่อนดีคะ
ข้างนู้นข้างนู้นบ้าง
เอาฝั่งนู้นก่อน อ่า
อ่าเป็นเกียรติค่ะ
เอาคนสวยก่อน
จริงจังนะคะจริงจัง Wisdom ค่ะ
สวัสดีค่ะโดนัท Wisdom ค่ะ สวัสดีค่ะเมเม Wisdom ค่ะ
สวัสดีค่ะรุ้ง Wisdom ค่ะ
สวัสดีค่ะทีม Wisdom นะคะ
สวัสดีค่ะไมมิว Wisdom ค่ะ
สุดยอด
สวัสดีค่ะเชอร์มา Wisdom ค่ะ
อ่าวันนี้พวกเราแต่งตัวกันเป็น
เป็นอะไร
คะเออในแบบเอาเอา
เป็นวันนี้
ยังไง
วันนี้เราเป็นสัตว์น้อยออกมาจากอะไรเนี่ยออกมาจาก
ออกมาจากวันเดอร์แลนด์
มาจากวันเดอร์แลนด์สดใสปะล่ะ
สดใสมาก
แต่จริงๆแล้วสดใสที่นี่มันไม่พอหรอก
อ่า
ทำไม
นี่ก็มีแต่ของแปลกนะคะ
ใช่
ฮะพวกเรา
เรามาจากของแปลก
เราได้แหละค่ะของแปลก
คืออย่างนี้ธีมงานของเราในวันนี้นะคะ ก็อ้างอิงมาจากที่ เอ็ม บี เค เขาจัดงานเลยก็คือ Idol Exchange ของเรานะคะธีมว่า Idol in Wonderland นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณนะคะพี่กุ้งนะคะ แล้วก็ผู้บริหารทุกท่านนะคะทีม เอ็ม บี เค ทุกๆท่านนะคะ แล้วก็ Idol Exchange ทุกท่านที่มีกิจกรรมดีๆแบบนี้ให้กับพวกเราทุกคนได้มาแสดงแล้วก็มาโชว์ศักยภาพแบบนี้ค่ะ
ใช่แล้วค่ะแล้วก็วันนี้พวกเราก็ต้องขอขอบคุณแฟนๆด้วยนะคะ ที่โหวตให้พวกเราได้เป็น Popular Idol Group ด้วยนะคะ
ใช่แล้วก็แล้วก็ไม่
แล้วก็ให้น้อง
ใช่ค่ะ แล้วก็ขอบคุณสำหรับบัตรโหวตของควีนดอนที่โหวตให้แมวิวด้วยนะคะ
อย่าร้องไห้อย่าร้องไห้นะร้องไห้แล้วร้องไห้
ก็อย่างที่บอกว่าถ้าไม่มีพวกคุณก็ไม่มีพวกเรานะคะ รักมาก
ยอดครับ
จริงๆเราไม่อยากให้เป็นแฟนคลับ อยาก
ให้เป็นแฟน
อยากให้เป็นแฟนคลับมากกว่า
เอาละต่อคิวกันละทีนี้
เอาจริงๆปะวันนี้จริงๆมันไม่ได้มีความสดใสร่าเริงแค่นี้
ใช่ค่ะเรามีอะไรกันอีกคะ
กลับบ้าน
กลับบ้านอ่ะ
เรามีความซุกซนให้กับทุกๆคนนะ
ใช่แล้วค่ะ ทุกคน
พร้อมไหมล่ะ
พร้อมไหมล่ะ
พร้อมไหมล่ะคะ พร้อมไหมคะพร้อมไหมคะขอเสียงหน่อยพร้อมไหม
ไปค่ะงั้นไปพบกับเพลงซนค่ะ
ธรรมดา เป็นเด็กซนธรรมดา วิ่งวิ่งเล่นเล่นไปวันวันล้มล้มลุกลุกอยู่ทุกวันนะเพราะเธอไม่เคยมองทาง มีน้ำตา ไม่ได้ดังใจมีน้ำตา บางทีก็เพลอเตือนใจไม่ได้ดังใจก็คว้ามา ต้องคอยเฝ้ามองทุกเวลา อยู่เฉยๆเป็นที่ไหน ก็มาไม่ไกลเห็นอยู่ทุกครา ต้องขอโทษด้วยจริงๆเป็นเด็กคนเงียบธรรมดา ได้โปรดอย่าโกรธหนู ที่ทำตัวซนๆเพื่อให้เธอมาสนใจที่ทำตัวซนๆเพื่อให้เธอมาใกล้ๆมาคอยดูแลรู้ว่าเอาใจ หกล้มเมื่อไรก็ช่วยหนู ที่ทำตัวซนๆเพื่อให้เธอมาสนใจที่ทำตัวซนๆเพื่อให้เธอมาใกล้ๆมาคอย take care รักและห่วงใย เห็นซนเมื่อไรก็อยากให้รู้ ว่า I love you I love you so I really do. I love the way you take care of me. I'm sorry for my naughty, but I love you. เป็นที่ไหน ก็มาไม่ไกลเห็นอยู่ทุกครา ต้องขอโทษด้วยจริงๆเป็นเด็กคนเงียบธรรมดาได้โปรดอย่าอย่าโกรธหนู ที่ทำตัวซนๆ เพื่อให้เธอมาสนใจที่ทำตัวซนๆเพื่อให้เธอมาใกล้ๆมาคอยดูแลรู้ว่าเอาใจ หกล้มเมื่อไรก็ช่วยหนู ที่ทำตัวซนๆเพื่อให้เธอมาสนใจที่ทำตัวซนๆเพื่อให้เธอมาใกล้ๆมาคอย take care รักและห่วงใย เห็นซนเมื่อไรก็อยากให้รู้ ว่า I love you อีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่ง ซนซน
เยี่ยม
อ่าขอเสียงดังๆอีกครั้งให้กับน้องๆ Wisdom ด้วยครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้เราเจอกันหลายรอบเลยนะฮะผมเมื่อสักครู่น้องๆเพิ่งมารับรางวัล Popular Vote ได้ถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ
ยินดีด้วยนะครับ เป็น Popular Vote ประจำเดือนมกราคมนี้ต้องขอบคุณทุกๆคนที่อยู่ที่นี่จริงๆนะฮะที่ร่วมโหวตให้ Wisdom นะครับ สิ่งที่พี่สงสัย สิ่งที่พี่สงสัยนะ ชุดวันนี้คือคือหมายถึงว่า โอเค เราคือ Idol in Wonderland วันนี้ถูกไหมฮะธีมประจำเดือนนี้ ชุดแต่ละคนคือชุดอะไรอะครับ หมายถึงว่ามันมีตัวอะไร เออมันคือตัวอะไรฮะแต่ละคนที่ใส่กันอยู่เนี่ยอ่ะอย่างอย่างทางนี้คือตัวอะไรฮะ
โอเคถ้าอย่างของหนูนะคะก็
พอคุณพูดมันอ๋อเออ
แพนด้าแล้วค่ะเพนกวินค่ะเพนกวินโอเคเราก็จะเป็นเพนกวินนะคะ
ใช่ เพนกวินใช่ไหมฮะลองลองสวมฮู้ดให้พี่ดูหน่อยได้ไหมครับลองสวมฮู้ดให้ดูหน่อยพี่อยากเห็นพี่อยากเห็น คือช่วงนี้เราเริ่มว่างแล้วเราเริ่มอยากหาคนแกล้งแล้วไม่ใช่อะไรนะฮะอ๋อคือเป็นแต่ละตัวไม่เหมือนกันเลยถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่อะไรหรอกพี่รู้สึกว่าพี่ดู Wisdom มาหลายเดือนแล้ว การแนะนำตัวทุกๆครั้งเนี่ยเราก็จะแนะนำตัวที่เป็นลักษณะของอ่ะเราซ้อมมาแบบนี้แบบนั้นใช่ไหมฮะมันก็จะซ้ำๆแล้วแล้วเรารู้สึกว่า เดี๋ยวสิ วันนี้อุตส่าห์แต่งตัวมาขนาดนี้แล้ว พี่เชื่อว่าหลายๆคนน่าจะอยากเห็นการแนะนำตัวที่มันเหมาะกับชุดที่เราใส่อยู่นิดนึงไหมเช่นแบบว่าเช่นแบบว่าสมมติสมมติถ้าพี่พี่ใส่เป็นเป็นเป็นวัวอย่างเงี้ยถ้าพี่ใส่ชุดวัวพี่ก็จะอ๋อสวัสดีครับผมอิดนะครับมอะไรก็ตามที่เราเราเป็นวัว ให้ให้มันให้มันแบบเราสื่อถึงชุดที่เราใส่นิดนึงพี่อยากเห็นหน่อยว่า แต่ละคนตอนนี้อย่างตรงนี้เป็นเพนกวินจะทำยังไงที่จะแนะนำตัวเราว่าสวัสดีค่ะหนูอย่างนี้นะคะหนูคือเพนกวินอย่างไร ถ้าแฟนๆบอกว่ามันยังไม่ชัดเจนพอมันยังไม่ใช่เนี่ยถ้าทาง Wisdom น่าจะลงจากเวที
แสดงว่างานนี้ก็จะจบประมาณเที่ยงคืน
ไม่มีปัญหาพี่อยู่ได้ พี่ชินแล้วพี่อยู่ได้ และและอยู่ได้ไหมฮะถ้าแนะนำตัวถึงเที่ยงคืนอยู่ได้ไหมอ่างั้นตรงนี้นะเราอยากให้ทุกคนตัดสินกันหน่อยว่า การแนะนำตัวของน้อง Wisdom วันนี้เนี่ยแต่ละคนอุตส่าห์ใส่ชุดกันมาขนาดนี้ใช่ไหมฮะ ใช่ไม่ใช่ตรงตาม character เหล่านั้นแล้วหรือยังนะ ถ้าใช่กรี๊ดดังๆ ถ้าไม่ใช่เอ้ยเอาใหม่เอาใหม่บอกผมเลยนะอ่ากรรมการเรานั่งอยู่ข้างหน้าเป็นกิตติมศักดิ์ตรงนี้แล้วนะครับ เริ่มจากด้าน ด้านนี้หรือด้านนู้นด้านนี้ด้านนู้น
ตาด้านนู้นเลย
ด้านนี้ด้านนู้นด้านนี้ด้านนี้เหรอครับ ไปชุบดีกว่าไปชุบดีกว่าอ่ะตัวแทน
น้องเล็ก
อ่าไปชุบดีกว่าไปชุบ
สู้เขาเฮ้ย
อ่าชนะได้เลือกชนะได้เลือกก่อนหรือหลังครับ
ก่อน
ชนะเริ่มก่อน
ชนะเริ่มก่อน
ชนะได้เลือก
ชนะได้เลือกสิ
เชิญมาคนนี้แล้วกันค่ะ
อ่า
น้องน้องเข้าประกวดไป
แต่แต่ลองลองลองคิดดีๆนะ ถ้าเราถ้าเราได้เริ่มก่อนเนี่ยความกดดันของเราอาจจะน้อยกว่าก็ได้นะอ่าเพราะว่าถ้าเราเริ่มทีหลังปุ๊บเนี่ยนั่นหมายความว่าเขาเล่นใหญ่มาแล้วเราเราน้อยกว่าเขาไม่ได้นะ
โอเคค่ะโอเคหนูก็ได้
ไม่รู้พี่ไม่รู้ เราชนะเราได้ตัดสินใจนะอ๋อครับครับครับได้เลยครับงั้นฝั่งนี้เริ่มก่อนเนาะอ่าโอเค แนะนำตัวครับและเราใส่ชุดเป็นตัวอะไร
สวัสดีค่ะ My Mu Wisdom ค่ะ วันนี้แต่งตัวเป็นซัลลิแวนแต่ถ้า มียังไม่มีแต่ถ้าเธอยังไม่มีแฟนขอไปเป็นแฟนทุกคนได้ไหมคะ
อะไรเดี๋ยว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 อะไรเอ่ย
เดี๋ยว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  มันคือตัวอะไรอีกทีนะฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อไม่ได้เหรอ
ไม่
ไม่รู้พี่ไม่รู้
มันคือตัวซัลลิแวนไงใน Monster Inc อะค่ะ
อ่า อ๋อตัวซัลลิแวนใน Monsters Inc ใช่ไหม
เนี่ยตอนนี้ ขาด ขาดแค่
อ่า
ไมค์วาซาวสกี้
อ๋อ
เออเขาหาคู่
ตัวซัลลิแวนนั่นหมายความว่ามันจะต้องเป็นตัวที่ใหญ่ๆเสียงดุๆอ๋อได้ไหมเมื่อกี้ถือว่าเป็นซัลลิแวนได้ไหม
ที่มีที่มีที่มีตอนนี้
เอานี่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 กรรมการบอกว่าไม่ได้ต้องเสียงดุๆกว่านี้
มามาทำแบบ
เฮ้ยเฮ้ยใจลง
เก้า
อ้าวอ่ะให้แก้ตัวใหม่เดี๋ยวให้แก้ตัวใหม่อีกทีเนาะดีกว่าไหมอ่ะรอบ
อะไร
take สอง take สองครับ take สองเห็นไหมพี่บอกแล้วบางทีเริ่มก่อนเหมือนจะกดดันนะแต่ลองนึกภาพว่ามันไล่ไปเรื่อยๆความกดดันจะไปอยู่ท้ายแถวนะอ่า
อามิวจัดเต็ม สู้เขาสู้เขามิวสู้เขากัดตลอด
เอาอีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่ง ห้าสี่สามสองเริ่มครับ
สวัสดีค่ะ My Mu Wisdom ค่ะ ก็ วันนี้แต่งตัวเป็นซัลลิแวนนะคะ ก็ ถ้าเธอยังไม่มีแฟนขอเป็นแฟนเธอได้ไหม
ได้ไหมได้ไหมได้ไหมได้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 
ได้ปะได้ปะ ได้ยัง
อ่า
อีกนิดนี่โพแตกแล้วนะ
ได้ได้อยู่นะ อ่า
เราไม่ถนัดสายร้องโวกเวกโวยวายหรอกเราอะร้องเพลง
อ๋อ
เรียบร้อย
หวานๆให้เธอฟังได้ทุกคืนแหละ
อ๋อเราไม่ใช่สายนั้นนะ
จริงๆแล้วเขาให้คุณไมมิวออกไปแนะนำตัวคนเดียวที่เหลือไม่ต้อง
ครับผม
อ่ะ
เป็นตัวแทนหมู่บ้าน
ไม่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 เราไม่ทำร้ายไมวิวแบบนั้นแน่นอนเพราะทุกคนต้องโดนหมดนะฮะ
เป็นตัวแทนหมู่บ้านเฉยๆจริงๆ
เมื่อกี้ผ่านไหมฮะไมวิวผ่านไหมผ่านนะผ่านนะงั้นไล่ต่อเลยนะเชิญเลยครับผม
อย่าลืมนะ
สังเกตนะความกดดันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะความกดดันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆพี่คาดหวังนะท้ายแถวจะต้องเข้มมาเลยนะ
อย่าลืมนะ จำได้นะว่าใครเล่นฉันมาเยอะอะ
เครียดเลยอะเครียดเลยอะเครียด
อ่ะเราคือ
นะคะเราคือคนสวยค่ะเอาไม่ใช่
ขอบคุณครับผม ได้ได้อันนี้ได้ได้แล้วหนึ่งอ่า
ได้ไหมคะเมื่อกี้ได้ไหมคะจบแล้วค่ะต่อไปเลย
เดี๋ยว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 
เฮ้ย
ง่ายไปนิดนึง
สักหน่อยสักหน่อย
สู้เขา
เฮ้ย
สู้เขากัดสลองน้องพี่
เรา เราต้องนำเสนอตัวตนเราได้สิชุดเราคือตัวอะไรใช่ไหม
อย่ายอมแพ้
อ่าไมบิวบอกว่าทุกคนต้องโดนเจ็บกว่าเราเราเริ่มไปแล้วอ่ะอะไรครับ
สวัสดีค่ะเค้กกิฟซ่านะคะวันนี้แต่งเป็นเธอคุ้มค่ะ ค่ะเค้กคิดอะไรไม่ออกเลยขอคิดถึงคนเอาเดี๋ยว เอาใหม่ได้ปะ
ลิ้นเปรี้ย
เอาใหม่เอาใหม่ทำทำทำเอาใหม่
อ่ะได้ได้
เอาไปเลยสามสิบนาที
เอาใหม่ดีนะเมื่อกี้เหมือนเหมือนรอบซ้อมไม่มีอะไรเกิดขึ้น
เอาไปเลยค่ะใช่หมดไปแล้วหนึ่งชั่วโมง ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเอาใหม่นะเอาใหม่นะเอาใหม่นะ
โอเค โอเคจ้ะ
คิดอะไรคิดคิดไม่ออกแล้วอ่ะคิดพูดอะไรนะ
อะไรโทโทโร่เลยไม่รู้
สวัสดีค่ะเค้กคริสตัลนะคะวันนี้เค้กแต่งเป็นโทโทโร่คุงนะคะ
โตโตโร่คุง
ใช่แล้วค่ะ
โตโตโร่คุง จุดเด่นคือ
จุดเด่นคือน่ารักค่ะ น่ารักเหมือนน้องเคคนนี้เลยค่ะ
ว่าไงว่าไงข้างล่างว่าไงไหวไหมไหวไหม
กลับบ้านได้เลย
โตโตโร่ได้ไหมได้อยู่นะ
ตอบไหมว่าได้
ได้อ่า
ไม่ไม่ประเด็นคือได้ฝั่งเดียวฝั่งนี้เขาเงียบนะจ๊ะพอสอง
อ่า ประเด็นคือไมบิวบอกโหฉันเหนื่อยมากเลยนะบอกเมื่อกี้ฉันจะฉันจะเป็นซัลลิแวนได้ทำไมโตโตโร่ดูง่ายจัง
ไม่น่าใส่ชุดนี้มาแล้วแต่
อ่าเรียบร้อยแล้วครับซัลลิแวนแล้วโตโตโร่แล้ว ต่อไปเลยครับเรามาดูกันดีกว่ายูนิคอร์นจะ present ตัวเองยังไงให้เป็นยูนิคอร์นเออเราอยากรู้เราอยากรู้
จริงจัง Wisdom นะคะ ก็วันนี้จริงจังเป็นยูนิคอร์นแต่ว่าอยากจะอ้อนไปอยู่ในใจของทุกคนทุกวันเลยนะคะ
โอ้
อ่ะเกตบอกไม่ผ่านนะเกตบอกไม่ผ่านข้างล่างว่าไงฮะดูยูนิคอร์นไหมผมว่าผมว่ายังไม่ดูเป็นยูนิคอร์นนะยังไม่ได้นะอ่าคณะกรรมการเมื่อกี้ส่ายหน้าเลยนะส่ายหน้าบอกยังไม่ได้นะ ขออีกทีขออีกที
จริงๆแล้ววันนี้ที่จริงจังแต่งเป็นมานีมังกร
แล้วครับผม
ผีเสื้อสมุทรอยู่ไหน
ขอตัวช่วยหน่อยค่ะอ่ะมาพร้อมพร้อม
อ่ะห้าสี่สามสองให้อีกทีนะครับหนึ่งสองสาม
จริงจังเป็นยูนิคอร์นค่ะ
ดีขึ้นนะดีขึ้นนะได้ไหมได้ไหม นะน้องจีจ้ามีความเป็นยูนิคอร์นขึ้นแล้วนะ
ทุกคนรู้สึกเหนื่อยกับสิ่งนี้
สังเกตได้ถึงความกดดันที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆไหมฮะ
กดดันแล้วนะ
การเล่นเนี่ยต้องใหญ่ขึ้นเรื่อยๆแล้วนะ
น่ารักอะเราอะ
ครับผม
เปลี่ยนสาย
ฮิปโปเต้นเลยน้องพี่ สู้เขาสิว่าอี สู้เขา
วันนี้เราเป็นตัวอะไรครับ
เป็นสวัสดีค่ะลุง Wisdom ค่ะแต่งเป็นฮิปโปโอ้โห ตัวมันใหญ่ เออ ให้เขาพูดกันดิ
เนี่ย
ว่าไงข้างล่างว่าไงฮิปโปไหม ได้ไหมได้ไหม
เอาไป
กรรมการกรรมการกากบาทนะกากบาทนะยังนะยังยังไม่พอนะ ยังไม่ฮิปโปพอใช่ไหม ยังไงดียังไงดี ต้องอะไรนะครับ
อ่ะเดี๋ยวพวกพี่ร้องให้
ต้องเต้นด้วยเหรอครับ
พวกพี่ร้องฮิปโปฮิปเปโอ้ฮิปเปว่ะฮิปโป
อ่า ต้องเต้นด้วยมี request มาไม่งั้นจะไม่เป็นฮิปโปฮะ
หนึ่งสอง
ฮิปฮิปโปโอ้โหตัวมันใหญ่มันเดินอุ้ยอ้ายมันเดินอุ้ยอ้ายลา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 เฮ้ยฮิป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 โปตัวมันเดินมันเดินอุ้ยอ้ายมันเดิน
พอแล้ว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 
คือคือข้างล่างไงไม่รู้ผมไม่ผ่านแล้วนะครึ่งแรกแล้วนะ ข้างล่างว่าไงครับโอเคไหมฮิปโปพอไหมได้นะ
ใช่
ได้ไหมได้ไหม
เที่ยงคืนเราบอกไปแล้วว่าจะอยู่จนถึงเที่ยงคืนอยู่กับเราไหมคะ
อยู่อยู่แล้วอยู่อยู่แล้ว เดี๋ยวมีการสลับที่หรือเปล่าฮะเดี๋ยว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 พี่ว่าพี่ยังจำได้อยู่นะเดี๋ยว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 
ดูขึ้นเลย
ไปที่คนต่อไปกันเลยดีกว่านะคะ
เราเราใส่ชุดอะไรครับ
เพื่อไม่เสียนาฬิกา
นาฬิกา
วันนี้เป็นมังกร
มังกรเหรอครับ มังกร แหมมังกรยากยากเหมือนกันนะจะ present อย่างไรฮะ ครับผม
สวัสดีค่ะ โดนัทค่ะ วันนี้ก็แต่งตัวมาเป็นมังกรค่ะ มังกรพ่นไฟ พ่นไฟใส่ไก่ย่างไก่ย่างมีสีขาไก่ย่าง
เดี๋ยว
อะไรอ่ะ
เอ๊ะอันนี้เขารับน้องมหาลัยไหน
ได้ไหมได้ไหมโอ้ยมีเสียงแตกอันนี้มีเสียงแตกฝั่งหนึ่งบอกได้ฝั่งหนึ่งบอกไม่ได้เสียงแตกยังไง อุ้ยถ้าเสียงแตก
สวัสดีค่ะเมเม
เอาแซงเลย
ใช่ค่ะเมเมเป็นมังกรนะคะเมเมเป็น crocodile แต่ถ้าอยากได้ใจเราไปต้องมาเชกิกับเราเยอะๆนะคะ
โห แตกแนว
โอ้อันนี้ อันนี้อยู่แซงโค้งได้เลยอ่ะ
ชอบการค้าการขายเธอก็รู้อยู่
สรุปเป็นมังกรหรือเป็น crocodile
เมื่อกี้จะพูดมังกรเหรอ
เออหนูว่าเป็นมังกรแล้วหนู
อันนี้มังกร
อ่า
ก็เป็น crocodile
ครับผม
crocodile
เขากระไดจระเข้
โอเค
อ๋อ
จระเข้เจ้า
จระเข้ แต่จระเข้ขายเชงเก่งมากเลยนะครับเมื่อกี้นะไม่
สมมติว่าเป็นจระเข้
มาคนต่อไปค่ะ
ธรรมดาเลยนะครับ
เฮ้ย
อ่าได้ไหมได้ไหมได้นะ
สู้เขาคนสุดท้ายแล้วมันต้องปังมันต้องปัง
คือ จริงๆไม่ต้องกดดันหรอกนะแต่ทุกคนเล่นใหญ่มากเลยทีเดียวนะครับแล้วแล้วสุดท้ายของเราวันนี้เราคือเพนกวินใช่ไหมเราคือเพนกวิน
มันต้องปัง ไม่เต้นไม่ต้องลงอ่ะตอนเนี้ย
คิดว่าจะทำยังไงให้ทุกคนดูออกว่าเราคือเพนกวินฮะ
อ่าสวัสดีค่ะเชอร์ไมนะคะเป็นเพนกวินนะคะวันนี้
ครับ ครับผม
สวัสดีค่ะ
ได้ไหมได้ไหมได้ไหมได้อยู่นะได้อยู่นะเออได้อยู่นะ
เอาได้
เออ
เฉยเลย
โอเคค่ะ
มีใครมองไม่ทันไหมครับถ้าเมื่อกี้มีใครมองไม่ทันอยากดูอีกรอบไหม อยากดูอีกรอบไหมมองไม่ทันน้องมองไม่ทันจริงๆโอ้เมื่อกี้มองไม่ทัน
ขออีกรอบนึง
มองไม่ทันขออีกทีดีกว่าครับมองไม่ทันครับเชอร์ไมค์ครับ
อีกทีลูกอีกที
ได้ไหมได้ไหมได้ไหมโอเคนะ
หมดแล้ว
อ่า
ทำไมทำไม
เราอ่ะแล้วเราอ่ะอะไรก็ไม่รู้เราขายสวยว่ะ
เออเอาละลงไปมีการตีกันแน่นอนครับแซวเล่นนะครับก็คืออยากให้ทุกคนได้สนุกสนานส่งท้ายเพราะว่าวันนี้เนี่ย Wisdom คือ Popular Vote นะฮะนั่นหมายความว่าทุกคนที่อยู่ที่นี่คือคนที่ร่วมโหวตให้เราได้รับรางวัลชนะเลิศประจำเดือนนี้นะครับเพราะฉะนั้นขอแสดงความยินดีและขอขอบคุณทุกคนที่อยู่ที่นี่ที่ร่วมโหวตให้กับน้องๆวง Wisdom ด้วยครับ ขอบคุณน้องๆทุกคนด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเราได้เจอกันอีกแน่นอนเนาะ
ค่ะ
ได้ข่าวว่าจะมีเพลงใหม่อะไรด้วย
อุ้ย
อุ้ย
เอา
ไม่ไม่
ไปได้ยินมาจากไหนคะ
ไม่รู้ไม่รู้มีนกต่อมีคนกระซิบบอกเรามาไม่รู้
มีเซอร์ไพรส์ทุกวันเลยนะคะ
ไม่รู้ หรือเปล่า
ใช่
จริงอะฮะเมื่อไหร่เอ่ย
ต้องรอดูดีกว่า
เร็วๆนี้ดีกว่า
ค่ะ
เร็วๆนี้
สุด
ใช่เลย
ครับผม
ตุ้มตุ้ม
ได้ครับเป็นคำฮิตที่พี่ได้ยินตั้งแต่เมื่อวานจนถึงวันนี้หลายเดือนมากแล้วครับว่าเร็วๆนี้
ส่งค่ะ ก็ฝากทุกคนติดตามด้วย
อ่ะ แต่แสดงว่าเป็นเรื่องจริงถูกไหม
ค่ะค่ะ
นั่นหมายความว่านะครับแฟนๆ Wisdom ติดตามฟังกันให้ดีๆนะครับซิงเกิลใหม่ของน้องน่าจะให้ได้ฟังกันเร็วๆนี้จะเป็นเพลงยังไงแบบไหนนะครับให้กำลังใจและตามเชียร์กันด้วยนะครับเพราะฉะนั้นส่งท้ายแล้วขอเสียงดังๆอีกครั้งให้กับวง Wisdom ขอบคุณทุกคนมากนะครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ เดินกลับเป็นเพนกวินด้วยนะ เอาละครับผ่านไปแล้วกับ Wisdom นะครับผมตอนนี้ก็เหลืออีกแค่สองวงสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับค่ำคืนนี้ Idol Exchange ประจำเดือนมกราคม